NEC แยกทาง เพียวอัจฉราพร หลังจบซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปิดฉาก สอง ปีสุดทรงจำในลีกญี่ปุ่น สโมสร NEC Red Rocket ประกาศแยกทางกับเพียว อัจฉราพรคงยศมือตบทีมชาติไทยหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิ้นสุดการค้าแข้งในลีกญี่ปุ่น สอง ปีเต็มที่พาทีมคว้าแชมป์ เอส วี ลีกหนหนึ่งพร้อมส่งข้อความซึ้งถึงแฟนๆ วอลเลย์บอล เพียว อัจฉราพรคงยศหัวเสาดาวดังทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมอำลาต้นสังกัดในญี่ปุ่น NEC Red Rocket คาวาซากิหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โดยสโมสรได้ประกาศอย่างเป็นทางการผ่านทางโซเชียลมีเดียและเว็บไซต์ว่าแยกทางกับผู้เล่นทั้งหมด ห้า คนหนึ่งในนั้นคือดาวตบสาวไทยวัย ยี่สิบแปด ปี เพียวเข้าร่วม NEC ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และมีบทบาทสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ เอส วี ลีกในปีแรกร่วมกับซารินะโคกะโดยเฉพาะในนัดชิงชนะเลิศที่สามารถล้ม เจ ที มาเวลลัสทีมไร้พ่ายตลอดฤดูกาลได้อย่างสุดมัน ในฤดูกาลถัดมา สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เพียวลงสนามทั้งสิ้น สามสิบ นัดทำได้รวม หนึ่งร้อยหกสิบสอง คะแนนแบ่งเป็นตบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คะแนน บล็อก ยี่สิบเอ็ด คะแนน และเซิร์ฟเอส หก คะแนนพร้อมได้รับรางวัล V League of the Match วอมถึง สอง ครั้ง แม้ในช่วงท้ายฤดูกาลนี้เจ้าตัวจะได้รับโอกาสลงสนามน้อยลงจากปีแรก และเคยเปิดเผยว่ารู้สึกเหนื่อยมากขึ้นจากการฝึกซ้อมที่เข้มข้นรวมถึงจังหวะการเล่นที่เปลี่ยนไปส่งผลให้ยังไม่พอใจกับฟอร์มของตนเองในซีซั่นนี้ เพียวอัจฉราพรกล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสรด้วยความซาบซึ้งใจว่าถึงทุกคนที่ NEC Red Rocket ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งตลอด สอง ปีที่ผ่านมาเต็มไปด้วยการเติบโตเสียงหัวเราะและความทรงจำที่ฉันจะไม่มีวันลืม แฟนๆทำให้การเดินทางครั้งนี้พิเศษอย่างเหลือเชื่อและฉันจะเก็บสิ่งนั้นไว้กับตัวตลอดไป ณ ปัจจุบัน NEC Red Rocket ยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์โดยกำลังแข่งขันในรอบ แปด ทีมสุดท้ายของฤดูกาล